เปิดชีวิต เจ็ด ดาราดัง สู่ชีวิตที่พลิกผัน เจอมรสุมหนักแต่ก็สู้ไม่ถอย จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณอิ๋วเสาวลักษณ์กลายเป็นไวรัลแรงขึ้นเทรนเลยก็ว่าได้ หลังจากในโซเชียลได้มีการแชร์คลิปของอดีตนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่ง ที่เคยมีอัลบั้มชื่อว่าคนนี้ใช่เลย และมีชื่อในวงการว่าเอสเลเต ล่าสุดชีวิตพลิกผัน ขายบ้าน สิบ ล้านบาททิ้ง แถมยังนำเงินจากการขายบ้านไปใช้หมดภายในเวลา สี่ ปี ตอนนี้กลายเป็นสาวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเงิน เส้นความหลงแสงสีเสียง นำไปสู่การดื่มสุราและยาเสพติดนั่นเองครับ คุณฮาเวิร์ดหวัง อดีตนักร้องดังวงใจแอนที่มีสมาชิกร่วมวง สาม คน โจ โทมัส และฮาเวิร์ดหวัง กับเพลงฮิต รถปูอัดและเจ็บแปลบ ในตอนนั้นหนุ่มฮาเวิร์ดหวังจัดว่าเป็นขวัญใจของสาวๆในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ และล่าสุดน่าตกใจไม่ใช่น้อย ฮาเวิร์ดหวัง นักร้องดังชีวิตพลิกผัน หลังถูกผลักดันออกนอกประเทศ มุ่งหน้าทำอาชีพสุจริต เป็นหัวหน้ารปภและเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง หาเงินจุนเจือครอบครัว อาชีเสียงหล่อ เรียกได้ว่าเคยเป็นนักแสดงตลกชื่อดังที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ในช่วงที่ตลกคาเฟ่กำลังบูม ล่าสุดอาชีได้ออกมาอัปเดตชีวิตผ่านรายการดัง ว่าตัวเองโดนยึดบ้านยึดรถ เมื่อหลายปีก่อนเกิดขึ้นเพราะค่าเงินเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายเปลี่ยนไปสูงขึ้น เราปรับสภาพไม่ทัน วางแผนการเงินไม่ได้เลยเป็นปัญหา รวมถึงเมื่อก่อนช่วงมีชื่อเสียงมากๆ เรามีความติดหรูติดแบรนด์ ใช้เงินอู้ฟู่หน้าใหญ่ แต่ปัจจุบันปลงแล้ว มองว่าสมบัติเป็นของนอกกาย ยืนยันยังคงรับงานในวงการอยู่ ควบคู่กับเปิดร้านอาหารอีสานไปด้วยนั่นเอง คุณจอห์นมกจก อดีตตลกตัวแคระเป็นเอกลักษณ์ ที่เชื่อว่าหลายคนนั้นคงจำเธอคนนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะเธอเองเคยฝากผลงานการแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะไว้มากมาย แต่หลังจากชะตาพลิกผัน ต้องสูญเสียลูกและสามีไปจากอุบัติเหตุในช่วงเวลาที่ไล่ๆกัน ซึ่งตอนนี้เธอเป็นแม่ค้าขายน้ำพริก ถึงแม้ว่าขายได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ต้องขายต่อไป เพราะว่าไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงแล้ว แถมสุขภาพยังไม่ค่อยดีอีกด้วยนั่นเอง ป๋าเทพโพงาม นักแสดงตลกชื่อดัง ในอดีตที่เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักป๋าเทพ เพราะป๋าเทพนั้นได้ฝากผลงานการแสดงไว้มากมายหลายเรื่อง และในช่วงนั้นป๋าเทพก็ได้หันไปทำธุรกิจมากมายหลายธุรกิจ ทั้งน้ำข้าวกล้อง ร้านเสริมสวยที่เปิดให้ภรรยาสุดท้ายก็ต้องปิด ขายอะไหล่รถยนต์ ทำอสังหาริมทรัพย์ ซื้อตึกแถวเก็งกำไรก็ขาดทุน ทำโรงงานเซรามิก ร้านหมูกระทะ ล่าสุดกับขนมเปี๊ยะขั้นเทพ และเจ้าตัวหันไปใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงที่ศาลายานครปฐม ป๋าเทพก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ยังฮึดสู้ไม่เคยยอมแพ้ในโชคชะตา คุณเอวีรชัย นักแสดงรุ่นใหญ่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคุณเอวีรชัยกันเป็นอย่างดี เพราะคุณเอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับสิบปี ในยุคนั้นคุณเอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานการแสดงมากมายหลายเรื่อง และล่าสุดคุณเอนั้นก็ได้ออกมาเผยชีวิตหลังไร้งานไร้เงิน จนต้องผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าขายหมูสะเต๊ะประทังชีวิต ถึงขั้นต้องกู้เงินนอกระบบเพื่อยื้อสถานการณ์ครอบครัวเอาไว้นั่นเอง ปิดท้ายกันที่คุณจอมสิตาเมธาวี อดีตนักแสดงสาวมากฝีมือที่ตัดสินใจตัดขาดจากวงการบันเทิง ห่างหายจากงานแสดงไปนานถึง ยี่สิบ กว่าปี หากใครจำไม่ได้เธอโด่งดังมาจากละครหลายๆเรื่อง อาทิเช่น คุณหญิงนอกทำเนียบ นางทาส น้ำใสใจจริง ฝากฝันไว้เดี๋ยวจะเลี้ยวมาเอา นักแสดงรุ่นคุณนัทมีเลีย คุณแคทริยาอิงลิส หรือพระเอกคุณหนุ่มสอนราม เธอได้ผันตัวเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัด และเชื่อว่าหลายคนยังคงรอคอยการกลับสู่เส้นทางในวงการบันเทิงอีกครั้งของเธอคนนี้อย่างแน่นอน ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ